พี่น้อง ท่านประธานเพิ่นเอาไฟมาติดสะพานเพิ่นละตัวนี้ ท่านประธานหนอท่านประธานปุ่นน่ะดังไฟควนหอมๆพร้อมพี่น้อง เฮ็ดหยังน้อบาทนี้น้อ
เมื่อนี้ท่านประธานที่พาย่างหำไดโนเสาร์ครับพี่น้องครับ
อิหยังบาท
นี่เด้หำไดโนเสาร์นี่
โอ้ยเราเบ้าไป
แม่นตัว นี่ท่านประธานจะพากินเมื่อนี้ครับ
หำงัวแล้วบาทนี้
อันทะวัวหำวัว เมื่อสองตัวไม่ได้พี่น้องนี่ เอาเข้ากัน นะ
โอ้ยจังสันติ
นี่ตี นี่พี่น้องมึงดู บ้ามาเป็นเสียเลยพี่น้อง
มักเราบ่ได้มา
มักแล้วครับ
ใส่ยังเนี่ยค่ะ
ใส่ซีอิ๊วกับรสดีครับ
ซีอิ๊วขาวกับรสดี
จ้า มาเรามาพิสูจน์กันดูว่า หำงัวมันรสชาติมันจะเป็นอะไร มันจะเฟือนบ่หรือมันสินัวหรือมันสิแซ่บหรือมันสิหอมพี่น้องครับ อยากอยู่เงียบๆกับเราสองคนอีกแล้วพี่น้องครับเมื่อนี้
อยากอยู่เงียบเงียบเพียงเราสองคน
โอ้โหเพลงนี้แดงมักได้เพลงนี้แต่อยู่สองคนสมใจเลยพี่น้องครับ อยากว่าอยากอยู่เงียบๆกับเราสองคนว่าท่าน
มามาเอามาย่างเขาโอ้โห
บ่ได้ครับบ่ได้ครับเพราะว่าอารักขาท่านประธาน
กะยามันดอกบาวนี่เนี่ยมันไปยังไงมันก็ไปน้ำเฮาตลอด
จ้าจ้า แต่ว่าขิวแห้งว่าท่าน
คิว
อ้าวได้กินหอมเลยเท่าบัน
อืม เมื่อคอยสิให้เจ้าเบิ่งอันนี้เบิ่งอารักขาเจ้า
<laughs>
เห็นแสงวิบลีริบลีผุนคือขอกผู้ไหวพี่น้อง หอมแถวปะ
หอมแล้วพี่น้องครับโอ้ยบรรยากาศสุดฟินอีกแล้ว
ปีนทางนั้นมันลงสักวันแหน่
นี่บอก
เออ เครื่องมันโปะใส่แบบนี้
อยู่น้ำกันเมาะๆแม่ๆไปนี่ละพี่น้องเอ้ย ตราบเท่าที่เรายังมีลมหายใจอยู่
หำเริ่มหดเลยพี่น้อง
พี่น้องครับ นี่
หำใหม่เบิดละพี่น้องเอ้ย
นี่ปิ้งหำไดโนเสาร์พี่น้องครับ
เสาจังใดหดเบิดละ
จะหำท่านประธาน อันทะวัวพี่น้องครับมามามาพิสูจน์กัน
แล้วมันจะเป็นรสชาติแนวไหนติ
จ้าจ้า เอายาแดงมาซอยเจ้า
ค่อยๆซอยสิ
จ้าจ้า
ซอยหำ
<laughs> เมียนตัวบ่แซ่บขั้นบ่ผ่านมือยาแดงท่านประธาน นอนบ่หลับดอก เป็นแต่นุ่มแขวดีอยู่ได้อล่ะเนาะ
แต่แซ่บอยู่มันหอมอยู่
จ้าจ้า
หำงัวดอกพี่น้องเอ้ยหำหำก็ได้
เมียนตัว อันทะวัวครับพี่น้อง
แต่จักสิว่าแนวใดเนาะ
ทดสอบมึงครับพี่น้องเมื่อนี้
หืม
เป็นได้เถ่าคิ้วอยู่บ่
มักอยู่
คิ้วเขาเขาเจ้าว่าอยู่บ่ มาครับพี่น้องครับปาด คุณนะ คุณนะ เขาพระท่านได้จกอยู่ครับ หนึ่งมาใหม่ๆของยายแดง โอ้ยเขายังอุ่นๆอยู่เท่า
ไม่หนึ่งเขากระสุกเนาะ
จ้าตุรีตุรีกับแก้วซะก่อนแก้วเจ้าซะก่อนโอ้ยนี่คือเหมือนพี่น้องเบิ่งย่างอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว อืม นุ่มดีดีเท่า
แซ่บอยู่
อืม อืม มาเห็นว่าก็แซ่บอยู่
บ่ได้มีกินอีหยังเด้หรอ
อืมบ่มีกิน อันทะงัวก็ได้
เจ้าอย่าว่าอันทะหลายเขาเจ้าจะบ่จัก หำงัวก็ว่าหำงัวโลดแน่
อืมอืม จ้าจ้า ย่างหำงัวอืมครับ
อืม
อืม
แซ่บแซ่บนั่นฮู้จักจงแน่เด้อ
จ้า
<laughs> เว้าเล่นไปสละพี่น้อ
ครับ
ง
ใครสิกินเบิดนี่จากลูกจากเมียเนาะเอ็นว่ากระดาษ
เจ้านั่นแหล้ว
บ่ <laughs> เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ก็สมมาพระควรแล้วก็ ท่านประธานและยายแดงก็ขอลาไปจากเด้อพี่น้องเด้อ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ